มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า หนังสือมาแล้วจ้า เชิญเข้ามา เชิญเข้ามา เชิญลุงป้านาอา เลือกอ่านตามสบาย โลกกว้างใหญ่ แต่ไม่กว้างกว่า ที่จะหาในหนังสือ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความสุขกับการอ่านในรายการ Book Variety นะคะ กับดิฉันสุรางค์ศรีษะค่ะ ในเช้าวันเสาร์แบบนี้ค่ะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงค่อนข้างบ่อยนะคะ ฝนตกเกือบจะทุกวันค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพให้ดีด้วยนะคะ กินอาหารให้ถูกสุขลักษณะ พักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ สิ่งเหล่านี้นะคะ ล้วนเป็นวิธีปฏิบัติที่จะทำให้คุณแข็งแรงค่ะสำหรับช่วงแรกของรายการวันนี้นะคะ ช่วง Book Guide ค่ะ เราก็มีสาระดีๆจากหนังสือแล้วก็นิตยสารมาฝากคุณผู้ชมเหมือนเช่นเคยนะคะ ส่วนจะเป็นเล่มไหนบ้างนั้นต้องติดตามค่ะ
ช่วง Book Guide สนับสนุนโดย ซี เอ็ด Book Center ร้านหนังสือใกล้บ้านของนักอ่านทุกวัย
มาเริ่มที่นิตยสารก่อนเลยนะคะ วันนี้ดิฉันก็มีมาฝากคุณผู้ชมถึงสองฉบับสองสไตล์ค่ะ ซึ่งน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะคะ พูดกันขนาดนี้แล้วก็อย่ารอช้าเลยค่ะ เราไปเปิดอ่านพร้อมๆกันนะคะ เริ่มกันที่ National Geographic ฉบับภาษาไทยเดือนกันยายน กับเรื่องราวของธรรมชาติวิปริตในทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นมหาอุทกภัยในประเทศไทย ทอร์นาโดถล่มสหรัฐอเมริกา คลื่นความร้อนในยุโรป หิมะถล่มสวิตเซอร์แลนด์ ไฟป่าในรัสเซีย รวมถึงภัยแล้งในประเทศจีน สัญญาณอันตรายเหล่านี้กำลังประกาศเตือนอะไรบางอย่างให้เหล่ามวลมนุษยชาติ ได้รับรู้ถึงสภาพอากาศของโลกที่เปลี่ยนแปลงไปและจะยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นมากกว่าเดิม หากมนุษย์ยังไม่รีบหาทางแก้ไขปัญหา จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง หาคำตอบจากเรื่องราวของธรรมชาติที่น่าสนใจได้ในฉบับนี้เลยค่ะ มาต่อกันที่ภาพเก่าเล่าเรื่อง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้า พระราชธิดาในรัชกาลที่สี่ พระอัครมเหสีในสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวง รัชกาลที่ห้าด้วยพระราชกรณียกิจที่พระองค์ทรงทุ่มเทตลอดพระชนชีพ สมกับเป็นขัตติยนารีแห่งมหาจักรีบรมราชวงศ์โดยแท้จริงค่ะ เรามาต่อกันที่นิตยสารฉบับที่สองกันในสัปดาห์นี้นะคะ โกลนิตยสารสาระดีๆสำหรับท่านสุภาพบุรุษทั้งหลายค่ะ มีเทคนิคดีๆของการสร้างกล้ามเนื้อแบบไม่ต้องซิทอัพมาฝากบรรดาหนุ่มๆกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารเน้นจำพวกโปรตีนเป็นหลัก การทำชีวิตประจำวันให้เป็นการออกกำลังกาย เช่น เดินขึ้นลงบันได เล่นเวท ปรับสมดุลร่างกายด้วยการนอนหลับให้เพียงพอ และรับประทานอาหารเสริมจำพวกแอลคาเนทีน เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมก็คงจะถูกอกถูกใจกันนะคะก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะค่ะดิฉันก็ต้องคัดสรรสิ่งดีๆมาฝากคุณผู้ชมแต่ถ้าคุณผู้ชมอยากได้ข้อมูลจากนิตยสารทั้งสองฉบับนี้นะคะก็ลองไปหามาอ่านดูได้ค่ะจากนิตยสารนะคะเรามาต่อกันที่หนังสือบ้างค่ะหนังสือเล่มแรกวันนี้นะคะ Please Look After Mom แม่หัวใจที่หายไปหนังสือเล่มนี้นะคะมียอดขายกว่าสองล้านเล่มในเกาหลีใต้ค่ะแล้วก็แปลเป็นภาษาต่างประเทศมาแล้วกว่าสามสิบสองประเทศทั่วโลกเล่มนี้นะคะแต่งโดยขยองซุกชินแล้วก็แปลเป็นภาษาไทยโดยกฤตินีอุปโยคินค่ะ Please Look After Mom นิยายสัญชาติเกาหลีที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวในท้องถิ่นต่างจังหวัดของประเทศเกาหลีใต้สะท้อนความทรงจำและเหตุการณ์สะเทือนอารมณ์เชื่อมโยงกันของพ่อแม่ลูกเมื่อวันหนึ่งแม่ได้หายตัวไปโดยทุกคนในครอบครัวพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อหาตัวแม่ให้เจอเรื่องราวในนิยายเล่มนี้เกิดในหมู่บ้านเล็กๆทางตอนใต้ของประเทศเกาหลีใต้ผู้เขียนได้เล่าถึงแม่ที่เกิดและเติบโตที่นั่นแต่งงานได้ให้กำเนิดลูกๆและส่งลูกๆเรียนจนจบโดยที่ต้องอดทนกับภาระอันหนักอึ้งทั้งร่างกายและจิตใจมาโดยตลอดแต่เมื่อลูกๆโตขึ้นทุกคนก็ต่างแยกย้ายกันไปทำงานเพื่อชีวิตที่ดีกว่าในเมืองหลวงอย่างกรุงโซลโดยทิ้งแม่ให้อยู่อย่างโดดเดี่ยวถือว่าเป็นช่วงเวลาที่โหดร้ายสำหรับแม่ตัวเล็กๆที่หมดหนทางไร้ที่พึ่งผู้เขียนถ่ายทอดเรื่องราวออกมาได้อย่างลึกซึ้งโดยให้แม่อยู่ในสถานการณ์ที่ต้องทนทุกข์ทรมานเนื้อหาจึงน่าติดตามเป็นอย่างยิ่งอย่าปล่อยให้วันเวลาผ่านไปแล้วมาร่ำไห้ทีหลังว่าแม่หัวใจที่หายไป จงรีบตอบแทนบุญคุณและรักท่านขอบคุณแม่ที่ให้ชีวิตกับเรา วรรณกรรมอันทรงคุณค่าเล่มนี้นะคะได้รับรางวัลชนะเลิศจากรางวัลวรรณกรรมเอเชียที่ยิ่งใหญ่ที่สุดค่ะ Man Asian Literary Prize สองพันสิบเอ็ด นะคะซึ่งน่าติดตามมากค่ะเพราะเรื่องราวของความเป็นแม่ในเล่มนี้จะทำให้คุณเข้าใจความรู้สึกของคนเป็นแม่และรักแม่มากยิ่งขึ้นค่ะมาถึงหนังสือเล่มถัดไปกันบ้างนะคะคุณผู้ชมคะหนังสือเล่มนี้ค่ะสุขง่ายๆไม่ใช่เรื่องยากจงใช้ชีวิตนี้เรียนรู้ชีวิตอย่างสุดความสามารถเป็นหนังสือที่จะทำให้คุณเรียนรู้แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆวันค่ะเล่มนี้เขียนโดยสำราญผลดีค่ะ สุขง่ายๆไม่ใช่เรื่องยากหนังสือที่เปรียบเสมือนเคล็ดลับตัวช่วยที่ดีที่สามารถสร้างสรรค์ความสุขมาสู่ผู้ที่กำลังมีความทุกข์เพราะเรื่องของความสุขแม้มันจะหายากแต่ทว่ามันก็เป็นตัวขับไล่ความทุกข์ที่เราไม่ปรารถนาให้ห่างออกไปได้ หนังสือเล่มนี้ได้รวบรวมข้อคิดวิธีการปฏิบัติตัวเองคำสอนและแนวทางไว้ให้คุณได้หาทางออกเพื่อเดินไปสู่ความสุขเช่นการฝึกให้มองความทุกข์ว่าเป็นเรื่องธรรมดาการเอาชนะความเครียดใช้ความเรียบง่ายเป็นแนวทางสู่ความสุขความสุขกับการทำบุญการให้ชีวิตรู้จักเริ่มต้นใหม่การเอาชนะกิเลสและเรื่องราวของความรักตามแนวทางที่ว่ารักคนที่เขารักเราดีกว่าหนังสือเล่มนี้มีคำตอบให้คุณค่ะอย่าลืมนะคะว่าสุขนั้นอยู่ไม่ไกลอยู่ในใจของเรานี่เอง อยากให้คุณมองโลกในมุมที่สวยงามนะคะแม้ว่ามันจะมีความโหดร้ายซ่อนอยู่ก็ตามค่ะแต่ถ้าคุณมองข้ามมันไปความสุขก็จะเกิดขึ้นกับตัวคุณค่ะปิดท้ายช่วง Book Guide กันด้วยคลังหนังสือออนไลน์ที่มีผู้ใช้บริการมากที่สุดในประเทศไทยณขณะนี้นะคะกับ ซี เอ็ด Application ค่ะโลกของหนังสือออนไลน์เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสค่ะ ซี เอ็ด Application และ ซี เอ็ด Mobile เป็นคลังหนังสือออนไลน์ที่มีผู้ใช้บริการมากที่สุดในเมืองไทย ซึ่งได้รวบรวมหนังสือ อีบุ๊ก วารสาร สินค้าและบริการที่หลากหลายจาก ซี เอ็ด รวมไปถึงข้อมูลอันดับหนังสือขายดี สินค้าใหม่ สินค้าแนะนำ และสาขา ซี เอ็ด Book Center ทั่วประเทศ พร้อมฟังก์ชัน ให้คุณแชร์หนังสือดีให้เพื่อนผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กสุดฮิต อย่าง Facebook Twitter Google Plus และอื่นๆ ได้อีกด้วยค่ะ ที่สำคัญ ซี เอ็ด Application และ ซี เอ็ด Mobile ยังสามารถใช้งานได้ทั้งแท็บเล็ตและมือถือทุกระบบทุกเครือข่าย โดยมีเมนูและฟังก์ชันการใช้งานที่ออกแบบมาให้สามารถใช้งานได้ง่าย และวันนี้คุณสามารถเข้าถึงโลกหนังสือออนไลน์ได้แล้วด้วยการดาวน์โหลด ซี เอ็ด Application ไปใช้ได้ฟรี ตามช่องทางที่เหมาะสมกับระบบปฏิบัติการในอุปกรณ์ของคุณ ช่องทางแรก ซี เอ็ด Mobile ที่ เอ็ม ดอท ซี เอ็ด ดอท คอม เป็นช่องทางที่ให้คุณครบทุกฟังก์ชันการใช้งาน และยังใช้ได้กับสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต พี ซี หรือโน้ตบุ๊กทุกรุ่นทุกยี่ห้อ เพียงเปิดแล้วทำบุ๊กมาร์กไว้ที่หน้า home screen ในครั้งแรกเท่านั้น คลังหนังสือออนไลน์ก็อยู่ในมือคุณแล้วค่ะ ช่องทางที่สองสำหรับผู้ใช้สมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตในระบบปฏิบัติการ Android เพียงติดตั้ง ซี เอ็ด Application จาก Market ก็สามารถใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันเช่นกัน ส่วนสาวก iPhone iPad หรือ iPod ที่ใช้ระบบปฏิบัติการ iOS ก็สามารถเข้าถึงโลกหนังสือออนไลน์ได้ด้วยการติดตั้งจาก App Store โดยใช้งานได้เกือบทุกฟังก์ชัน ยกเว้นการสั่งซื้อ e-book เพียงโหลด ซี เอ็ด Application และ ซี เอ็ด Mobile ก็จะช่วยให้โลกการอ่านของคุณกว้างและง่ายกว่าที่คิดค่ะ
เชิญเข้ามา เชิญลุงป้านาอา เลือกอ่านตามสบา ย โลกกว้างใหญ่ แต่ไม่
ทุกจินตนาการและแรงบันดาลใจเป็นจริง และเกิดขึ้นได้ด้วยการอ่าน ที่ ซี เอ็ด Book Center เราคือคลังความรู้ที่ยิ่งใหญ่ ที่พร้อมเป็นแหล่งสร้างเสริมจินตนาการ ค้นหาแรงบันดาลใจ สร้างประสบการณ์ใหม่ และความรู้หลากหลายรอบด้าน ให้กับนักอ่านทุกเพศทุกวัย เรามุ่งมั่นที่จะเป็นสะพานเชื่อมต่อโอกาส ให้คนไทยเข้าถึงหนังสือและความรู้ได้ง่าย สะดวก และเท่าเทียมกันทั่วประเทศ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน จะอยู่ใกล้ร้านเล็ก หรือร้านใหญ่ ก็สามารถหาหนังสือและสินค้าที่ต้องการได้หลากหลาย ครบถ้วน รวดเร็วทันใจ ด้วยบริการสั่งจองออนไลน์ สั่งวันนี้พรุ่งนี้ได้ของ ซี เอ็ด Book Center เราขอเป็นส่วนหนึ่งของจุดเริ่มต้นในการก้าวสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของคนไทยทุกคน คิดถึงหนังสือ คิดถึง ซี เอ็ด Book Center
วันนี้ชมและน้องอุ่นใจอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะไป่ะน้องอุ่นใจไปแจกทองให้กับผู้โชคดีล้านที่สองกับอุ่นใจทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทแจกจริงกันไปเลยค่ะ เย้
ดีใจมาก ๆ เลยครับ แค่กดดอกจันห้าสี่สี่สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกฟรี จะเป็นผู้โชคดีเหมือนอย่างผมแล้วครับ
ทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทอีกห้ารางวัลอาจเป็นของคุณนะคะกดดอกจันห้าสี่สี่สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกฟรีถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้นะคะ
เชิญเข้ามา เชิญเข้ามา เชิญลุงป้าน้าอา เลือกอ่านตามสบาย โลกกว้างใหญ่ แต่ไม่กว้าง
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ Book Variety นะคะกับช่วง Book Focus ค่ะซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าน่าติดตามมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่มีสินเชื่อหรือถือบัตรเครดิตต่างๆอยู่ต้องฟังทางนี้ค่ะเพราะวันนี้ดิฉันมีเรื่องราวของการบริหารจัดการหนี้สินมาฝากคุณผู้ชมค่ะซึ่งเป็นคลังความรู้ดีๆจากหนังสือเล่มนี้นะคะสบายใจแม้มีหนี้ค่ะเขียนโดยพรพิมลปฐมศักดิ์ค่ะ สบายใจแม้มีหนี้หนังสือที่ได้บอกความลับหลายอย่างจนหมดเปลือกเพื่อให้ผู้อ่านได้มีโอกาสได้ใช้ประโยชน์จากสินเชื่อมาสร้างความฝันให้เป็นจริงสร้างอาชีพสร้างรายได้โดยไม่ต้องรอเงินออมจากรายได้ประจำที่อาจจะต้องใช้เวลาอย่างยาวนานด้วยประสบการณ์ของผู้เขียนที่คลุกคลีอยู่กับงานปล่อยสินเชื่อมานานหลายสิบปีมีเทคนิคและมุมมองที่น่าสนใจค่ะจึงได้นำความรู้ในการบริหารจัดการหนี้เหล่านั้นมาถ่ายทอดแบ่งปันให้กับคุณผู้อ่านด้วยภาษาที่เข้าใจง่ายเป็นกันเองเสมือนเพื่อนนำเรื่องมาเล่าสู่กันฟังหนังสือเล่มนี้สามารถเปลี่ยนแปลงทัศนคติในแง่ลบของคำว่าหนี้ได้เพราะผู้เขียนได้ให้แง่คิดและประโยชน์ของการมีหนี้ไว้มากมายใช่ว่าการมีหนี้จะเลวร้ายเสมอไป ลองหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาอ่าน และคุณจะเข้าใจสิ่งต่างๆมากขึ้นค่ะ คุณจะกล้าทำบัตรเครดิต คุณจะกล้าขอสินเชื่อ และคุณจะกล้าเป็นหนี้ แต่คุณก็จะเป็นหนี้อย่างมีความสุข และได้รับประโยชน์จากการเป็นหนี้อย่างที่ไม่เคยนึกถึงมาก่อน ลองอ่านหนังสือเล่มนี้ดูนะคะ และตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาที่เราจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับคุณพรพิมลปฐมศักดิ์แล้วค่ะ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะคุณผู้ชมดิฉันก็นั่งอยู่กับผู้ที่เขียนหนังสือเล่มนี้แล้วค่ะ สบายใจแม้มีหนี้นะคะ คุณพรพิมลปฐมศักดิ์ค่ะ ผู้ที่คลุกคลีอยู่กับสารพัดหนี้แล้วก็สินเชื่อบุคคลมากว่า สิบ ปีทีเดียวค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่าการเป็นหนี้จะทำให้สบายใจได้จริงหรือไม่ สวัสดีค่ะ คุณพรพิมลค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ย่อม
<laughs> เอ๊ะ พอตอนที่ดิฉันพูดว่าสบายใจแม้มีหนี้วงเล็บจริงหรือนี่แบบทำหน้าตาแบบ <laughs> ไม่ค่อยจะมั่นใจ แต่ว่ายังไงก็ตามวันนี้เราก็จะมาหาข้อเท็จจริงนะคะ แล้วก็ข้อมูลสำหรับเรื่องนี้กันค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องถามคุณพรพิมลสักนิดนึงค่ะว่าเกิดแรงบันดาลใจยังไงคะ ถึงได้เขียนหนังสือเล่มนี้ออกมาค่ะ
ก็ส่วนตัวแล้วเอ่อเป็นธุรกิจที่ทำอยู่มาตลอดชีวิตนะคะก็คือคลุกคลีอยู่กับสินเชื่อแล้วก็เกี่ยวกับลูกหนี้อ่าใช่ในแง่ของการช่วยแก้ปัญหาหรือการให้โอกาสนะคะแต่ทีนี้เนี่ยที่กลับมาเขียนก็เพราะว่าเอ่อเนื่องจากมองว่าคนส่วนใหญ่มักจะเห็นว่าการมีหนี้สินเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะคนเรามักจะมีความรู้สึกว่าหนี้สินเนี่ยเป็นเรื่องที่น่ากลัวเป็นเรื่องที่ไม่อยากจะพูดถึงเป็นเรื่องที่ว่าถ้าทราบว่าใครมีหนี้สินคนนั้นเนี่ยจะต้องเป็นคนที่บริหารเงินไม่เก่งหรือมีปัญหาเรื่องการใช้เงินนะคะแต่จริงๆแล้วมันเป็นทางตรงกันข้ามนะคะถ้าสมมติว่าทุกคนมีปัญหาเรื่องการเงินจริง
ค่ะ ค่ะ เรื่องเงินทองทอง ค่ะ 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 อ่าใช่ ค่ะค่ะ อืม
สถาบันการเงินคงจะไม่ได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับหนี้สินได้มากมายขนาดนี้หรือว่าธุรกิจหลายธุรกิจคงไม่มีสิ่งที่เรียกว่าหนี้สินนะคะก็คงไม่อยู่ในงบดุลที่มีทั้งสินทรัพย์และหนี้สิน
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้โหพูดมาแค่นี้นะคะคุณผู้ชมก็ทำให้รู้สึกแบบให้ดิฉันเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านรู้สึกดี
นะคะ
ตัวดิฉันเองก็เริ่มรู้สึกดีขึ้นมานะคะกับการเป็นหนี้
ดังนั้นเนี่ยก็เลยมองว่าเราก็เลยอยากจะนำเสนอมุมมองใหม่นะคะว่าจริงๆแล้วหนี้สินเนี่ยมันมีมุมมองที่น่าสนใจและมีมีโอกาสนะคะหนังสือทั่วไปที่เราจะเห็นในท้องตลาดจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับวิธีการปลดหนี้นะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทำยังไงกลโกงหนี้หรือว่า
อืมค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
สถาบันการเงินหรืออะไรก็ตามเนี่ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรามองอีกแบบหนึ่งนะคะการมีหนี้สินเนี่ยเป็นการที่ทำให้เราเนี่ยมองเห็นถึงว่าอุปกรณ์ของการเงินบางอย่างที่สามารถมาใช้ในชีวิตเราได้
อืม แล้วเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเอ่อประกอบด้วยอะไรบ้างคะ
หลักๆก็คือจะพูดถึงว่า เรื่องของ ประเภทของหนี้สินนะคะว่าที่มาของมันเนี่ยมาจากอะไรบ้างนะคะเพราะว่าไม่ไม่ได้ดิฉันไม่ได้บอกว่าทุกคนควรที่จะไปกู้เงินนะคะเงินออมย่อมดีเงินย่อมดีกว่าเงินกู้นะคะเพียงแต่แค่ว่าการกู้เงินเนี่ยมันต้องเป็นการการกู้เงินที่เกิดจากการวางแผนและเกิดจากการคิดไตร่ตรองดีแล้ว
ค่ะ อ่า ค่ะ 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 อืม
นะคะและถ้าเกิดนั่นคือเหตุผลที่เรากู้เงินด้วยเหตุผลนั้นเนี่ยเราจะพบว่าเราสามารถที่จะใช้ชีวิตที่มีความสุขได้นั่นก็จะเป็นส่วนหนึ่งของหนังสือส่วนต่อไปก็เป็นส่วนเรื่องเกี่ยวกับว่าการกู้เงินปุ๊บถ้าเราตัดสินใจอยากจะกู้เนี่ยเราควรที่จะต้องศึกษาเรื่องอะไรบ้างนะคะกู้ยังไงกู้ให้ผ่านนะคะหรือว่าเหตุผลอะไรที่บางคนถึงกู้ไม่ผ่าน
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า อืม
สถาบันการเงินเนี่ยมีมากมายนะคะแล้วก็แหล่งเงินกู้มีอะไรบ้างและเมื่อคุณกู้เงินแล้วเนี่ย
ค่ะ
stage ต่อไปคือว่าคุณเป็นลูกหนี้ประเภทไหนนะคะบางคนก็เป็นลูกหนี้รายใหม่บางคนก็เป็นลูกหนี้ที่
ค่ะ อื ม
เกลียดกลัวมากไม่ชอบเรื่องหนี้สินนะคะดังนั้นเราก็จะมีคำแนะนำว่าเขาควรที่จะทำไงให้ออกมาจากความทุกข์ตรงนั้น
อืม อืม อ
นะคะแล้วก็สุดืท้ายก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับว่ามันก็มีเอ่อมันก็จะไม่เรียกว่ามีกลุ่มมิจฉาชีพบางกลุ่ม
ม ค่ะค่ะ
นะคะที่คอยจับจ้องที่จะเอาเปรียบคนที่จะมากู้เงินหรือว่าการกู้เงินในชื่อของเราโดยที่เราไม่ทราบนี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเกร็ดเล็กๆน้อยๆในหนังสือค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ จากที่คุณพรพิมลได้คลุกคลีอยู่กับวงการนี้มานานเนี่ยนะคะ เอ่อ พอจะสรุปได้ไหมคะว่าต้นตอสาเหตุของการเป็นหนี้ของคนส่วนใหญ่เนี่ยคืออะไร กิเลสไลฟ์สไตล์หรือว่าความจำเป็นแห่งชีวิตจริง
ถ้าสมมติเราไปถามเขานะคะทุกคนก็ต้องตอบว่าจำเป็น
ๆค่ะ จำเป็น ค่ะ
<laughs> ทุกคนก็จะบอก
แต่จากการวิเคราะห์ลึกๆโดยเซนส์แล้วอะค่ะ
ใช่ ค่ะคือตรงนี้เราขอแบ่งความเหตุผลในการกู้ไว้นะคะเป็นประมาณสักสี่ประเภทเลยกันนะคะ
ค่ะ อืม
ก็คือการกู้เนื่องจากความอยากนะคะ
ค่ะ
ความอยากก็โอเคในวงเล็บอาจจะเรียกว่าเป็นกิเลสนะคะประเภทที่สองคือประเภทที่เกิดจากความจำเป็นจริงๆนะคะประเภทที่สามคือเกิดจากกลุ่มที่เรียกว่า
ค่ะ อืม
มีการวางแผนในชีวิต
ค่ะ
และต้องการที่จะ เรียกว่าต้องการที่จะ ต่อเติมสานฝันกันให้เป็นจริงนะคะแล้วประเภทที่สี่คือประเภทที่บอกว่าไม่ทราบว่าตัวเองมีหนี้สินโดนคนอื่นกู้ไปไม่รู้ตัว
อืม โอ้ อันนี้ก็น่ากลัว
นะคะ
ค่ะ
ส่วนกลุ่มที่เรียกว่ามีความจำเป็นเนี่ยนะคะคือมันจะแยกออกจากกลุ่มอยากนิดนึงเพราะบางคนเนี่ยคิดว่าความอยากเนี่ยคือความจำเป็น
ค่ะ สินเชื่อหรือเอ่อวงเงินกู้อะไรที่คิดว่าปลอดภัยแล้วก็ได้ทันใจมากที่สุด
ในฐานะที่เป็นบุคคลที่ทำงานในเกี่ยวกับสถาบันการเงินนะคะแล้วก็เกี่ยวกับสินเชื่อนี่มาตลอดเนี่ยฮะ
ค่ะ ค่ะ
เราจะรับทราบดีว่า หนี้นอกระบบเนี่ยเป็นหนี้ที่ไม่แนะนำอย่างยิ่งนะคะที่จะให้ท่าน
ค่ะ ค่ะ
ผู้ชมผู้ฟังเนี่ยไปกู้นะคะ
อืม
คือยังไงก็ตามเนี่ยเราเหมือนกับเวลาเราทำอะไรที่ถูกกฎหมายกับไม่ถูกกฎหมายเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราทำอะไรที่ถูกกฎหมายปุ๊บเนี่ยหรือเรากู้เงินในระบบเนี่ยมันจะมีหน่วยงานที่มาดูแลนะ
อืม ค่
ดูแลเรานะและดูแลสินเชื่อตัวนี้ที่เรากู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอัตราดอกเบี้ยค่าธรรมเนียมหรือว่ากฎหมายหรือว่าถ้าเกิดเรามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการไม่สามารถชำระหนี้ได้เนี่ย
อืม ค่ะ
เราก็สามารถที่จะเอากรณีนี้เนี่ยไปฟ้องศาลหรือว่าเข้าไปเจรจาต่อรองตรงนี้ได้แต่ขณะที่ถ้าเป็นที่เป็นหนี้นอกระบบเนี่ยเรียกว่ากฎหมายเรียกไม่ไม่ช่วยเราเลยนะคะไม่ครอบคลุมนะไม่มีแบงก์ชาติไม่มีสคบอะไรมาดูแล
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ก็คือเป็นเรื่องระหว่างเรากับคู่กรณีก็คือในเจ้าหนี้ของเราเอง
ค่ะ
ซึ่งเรามักจะเห็นอยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์เป็นประจำนะคะที่เรียกว่า
อืม
เป็นหนี้จนแบบว่าต้องเขาเรียกว่าอะไรคิดสั้นนะคะหรือว่าอะไรก็ตามที่เป็นข่าวร้ายเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นหนี้นอกระบบนะคะเพราะว่าเขาจะใช้วิธีการตามหนี้ที่ค่อนข้างโหดร้าย
อืม ค่ะค่ะ อืม ค่ะ อืม
แล้วก็รวมถึงดอกเบี้ยที่ก็เรียกว่าสูงมากนะคะถ้าเป็นหนี้ในระบบเนี่ยยังไงทางแบงก์ชาตินะคะก็กำหนดให้ไม่เกินที่
อืม
ดอกเบี้ยบวกค่าธรรมเนียมรวมแล้วไม่เกิน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นหนี้นอกระบบเนี่ยเขาอาจจะคิดดอกเบี้ยเดือนละ
ค่ะ
สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ซึ่งปีนี้อาจจะหมายถึงประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ค่ะ
ก็ได้ โอ้อย่างนี้เนี่ยคุณพรพิมลจะแนะนำยังไงสำหรับเรื่องของบัตรกดเงินสดแล้วก็เงินกู้ส่วนบุคคล
อืมจริงๆแล้วเรื่องของบัตรกดเงินสดเนี่ยนะคะคือส่วนตัวแล้วดิฉันคิดว่าเป็น
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์การเงินที่ดี
อื
นะคะเหตุผลที่บอกว่าดีเนี่ยเพราะว่าบัตรกดเงินสดเนี่ยมันจะทำให้เราเมื่อตอนที่เราสมัครมันเนี่ยนะคะ
ม ค่ะ ค่ะ
เราอาจจะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะคะแล้วการที่เรามีวงเงินตัวนี้เขาใช้เป็นวงเงินหนึ่งมา
ค่ะ
ซึ่งวงเงินวงเงินนี้เราจะเก็บเอาไว้นะถ้าเราไม่ได้ใช้เนี่ยมันจะไม่มีค่าใช้จ่ายและทุกๆปีเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้ได้นะคะซึ่งปกติเขาอาจจะตั้งอายุ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
การใช้บัตรกดเงินสดไว้อาจจะประมาณหลายปีเหมือนกันนะคะถึงจะมีการต่ออีกทีหนึ่งซึ่งตรงนี้มองว่าเป็นกระเป๋าเงินฉุกเฉินจริงๆแล้วนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
คือถ้าสมมุติว่าในระหว่างที่เรามีรายได้ประจำเนี่ยเราสามารถที่จะขอวงเงินอันนี้เก็บเอาไว้ก่อนและเมื่อเรามีความจำเป็นนะคะเราก็สามารถที่จะเอาบัตรตัวนี้ไปกดเงินจากตู้
อืม อืม
เอ ที เอ็ม ซึ่งการคิดดอกเบี้ยเขาเนี่ยจะคิดเป็นรายวันนะคะก็คือเรากดครั้งหนึ่งเนี่ยเขาก็จะคิดดอกเบี้ยในวันนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะถ้าถ้าสมมติเราคืนวันรุ่งขึ้น
อืม
ดอกเบี้ยก็คิดแค่วันเดียวนะคะตรงนี้ค่อนข้างค่อนข้างสะดวกนะ
อืม ค่ะทีนี้เงินกู้ส่วนบุคคล
อืม อืม
ที่เขาบอก personal loan ทั้งหลาย
ค่ะ
อันนี้เนี่ยคุณพรพิมลจะแนะนำยังไงคะ ดีหรือไม่ดียังไง
เงินกู้ส่วนบุคคลเนี่ยมันจะเป็นภาระผูกพันนิดนึง
ค่ะ
ปกติแล้วเวลาเราไปขอกู้เงินกู้ส่วนบุคคลเนี่ยนะคะเขาก็จะเหมือนเอ่อคือภาษาอังกฤษมันจะเรียกว่าเหมือนกับ term loan ก็คือแปลว่าจะต้องระบุว่าจะกู้เท่าไหร่จะต้องผ่อนคืนเป็นเวลากี่งวดแล้วก็แต่ละงวดคือเงินเท่าไหร่นะฮะข้อข้อดีของมันก็คือว่าเราสามารถกำหนดได้คือถ้าสมมุติเราอยากจะกู้เงินกู้ส่วนบุคคลประเภทนี้เนี่ยเราควรต้องมีการวางแผนว่าเงินก้อนนี้ที่เรากู้มาเนี่ยเพื่อวัตถุประสงค์อะไรและเราคิดว่าเราชำระคืนต่อเดือนเนี่ยในที่จำนวนที่เท่าๆกันเนี่ยได้หรือไม่
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อา
นะคะถ้าสมมุติเราสามารถ คำนวณตรงนี้ได้แล้วเนี่ยนะคะคือจริงๆแล้วการใช้เงินกู้ที่เป็นเงินก้อนเนี่ยถือว่ามีมีมีประโยชน์แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นการกู้ที่เราไม่ได้นึกเลยว่าแต่ละเดือนเนี่ยเราผ่อนชำระแต่ละเดือนจะไหวไหมแล้วเรากู้แบบว่าทับแล้วนะคะคือแบบว่าไปกู้ก้อนนี้บ้างไปกู้ก้อนนั้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะเริ่มสะสมก็จะทำให้เกิดปัญหาระยะยาวได้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ คราวนี้มาถามถึงเรื่องกลโกงบ้างค่ะ คุณพพิมล กลโกงของพวกมิจฉาชีพค่ะ ที่แอบแฝงมากับการทำสินเชื่อ มีอะไรบ้างคะ พวกนี้เขาจะมีกลวิธีอะไรยังไงที่ทำให้เราหลงเชื่อ ค่ะ
ค่ะก็จริงๆแล้วกลโกงเนี่ยมันก็มีเกิดขึ้นได้จากหลายจุดนะคะจากการตั้งแต่ขั้นตอนของการมีสินเชื่อเริ่มตั้งแต่จุดแรกคือจุดของการสมัครนะคะก็คือประเภทที่ว่าแอบยืมข้อมูลเราเพื่อไปสมัครนะคะตรงนี้จะเกิดขึ้นบ่อยแล้วก็ที่เราจะเห็นบ่อยเนี่ยมักจะเกิดขึ้นเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ขายที่ที่คือคือเจ้าหน้าที่ขายหนึ่งท่านเนี่ยบางทีเนี่ยเขาจะต้องสมัครหลายบัตร
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
นะคะคือเนื่องจากว่าเขาเนี่ยได้รับ
ขายหลายบัตรขายหลายที่
ขายหลายบัตรใช่เขาได้คอมมิชชั่น
ค่ะ ค่ะ
มีทั้งมีทั้งจุดที่เอ่อเขาเรียกว่าโดยเกิดจากทั้งผลเสียแล้วก็ทั้งที่ไม่มีผลเสียกับเรานะคะก็คือประเภทที่ว่าเขาอาจจะต้องมีภาระที่จะต้องทำยอดกับหลายบริษัท
ค่ะค่ะ อื ม ค่ะ
นะคะดังนั้นแล้วเนี่ยเราอาจจะขอสมัครไปสำหรับบริษัทหนึ่งกอไก่แต่เขาก็จะเอาชื่อเราเนี่ยไปสมัครขอไข่กับคอควายด้วยแล้วก็เอาบัตรสินเชื่อมาให้เรานะคะซึ่งบางทีเราก็จะรับทราบว่าเอ๊ะเราไม่ได้สมัครแต่ทำไมถึงมี
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ อา อา
นะคะแต่จริงๆแล้วอย่างนี้เขาเรียกว่าโกงแบบเบาๆนะคะแต่ถ้า
ค่ะ
โกงแบบว่าหนักเพิ่มขึ้นก็คือว่าเขาเอาข้อมูลเราเนี่ยไปกู้เงินไปสมัครสินเชื่อหนึ่งหนึ่งแล้วเขาก็
อา ค่ะ อืม อา ค่ะ
เป็นทำทีว่าเป็นตัวเราแล้วก็ขอถอนเงินออกมาซึ่งเงินเนี่ยก็จะเข้าในบัญชีเขาหรือเป็นบัญชีบัญชีแอบแฝง
อ๋อ ค่ะ อา
ตรงนี้ก็เรียกว่าจะเกิดโทษกับเราแล้วเพราะว่าเราจะไม่ทราบจนกระทั่งใบแจ้งยอดเนี่ยจะมาเรียกเก็บกับเราถึงที่บ้าน
อืม ค่ะๆ
นะคะอันนี้ก็จะเป็นการโกงประเภทหนึ่ง
อ๋อ
อีกประเภทก็จะเป็นเรื่องของแบบว่าการโกงประเภทที่ว่าเราสมัครบัตรเครดิตนะคะแล้วเราก็แจ้งกับทางบริษัทบัตรเครดิตว่าให้ส่งตัวบัตรเนี่ยมาให้ที่บ้าน
อืม อืมอืม
นะคะแต่อันนี้จะเป็นคนเป็นการโกงที่เรียกว่าใกล้ตัวเมื่อเจ้าหน้าที่เมื่อไปรษณีย์ส่งบัตรเครดิตมาที่บ้านเนี่ยเราไม่เคยได้รับเลยนะคะอาจจะเป็นลักษณะว่า
ค่ะ อ๋อ
คนในบ้านหรือคนข้างบ้านหรือคนที่อยู่หอพักหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะมีคนที่อยู่ในพื้นที่เดียวกันเนี่ยเอาบัตรเราไปใช้อย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นการโกงประเภทอีกประเภทหนึ่งด้วย
อา อ๋อ อีกแบบหนึ่งค่ะ
นะคะ
การเป็นหนี้ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายเสมอไปนะคะ ขึ้นอยู่กับวิธีการบริหารจัดการการเงินของเราเองค่ะ ถ้าเราเป็นคนที่มีระบบระเบียบ มีวินัยดีในการใช้เงิน มีเหตุผลในการใช้เงิน เราก็จะเป็นหนี้อย่างสบายใจค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ Book Variety ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ ทิ้งท้ายกันด้วยข้อคิดดีๆจากโรงเรียนเพลินพัฒนานะคะ แล้วกลับมาพบกับสาระดีๆจากหนังสือแบบนี้ได้ใหม่ในวันเสาร์หน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เมื่อเด็กตั้งคำถาม อย่าด่วนให้คำตอบไปเสียทุกครั้ง แต่ลองตอบกลับไปด้วยคำถามที่ชวนให้เด็กๆต้องคิดหาคำตอบ เพื่อให้เขาได้ฝึกทักษะการคิด และสนุกกับการใช้จินตนาการในการคิดสร้างสรรค์ไปบนเงื่อนไขหรือข้อจำกัดที่มีอยู่
มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า หนังสือมาแล้วจ้า เชิญเข้ามา เชิญเข้ามา